สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ มาทำไม้ครับทำไม้ นั่งแท่นครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาดูไม้ที่เราเสียบยอด นั่งแท่นด้วยการเสียบยอดเอาไว้นะครับ หลังจากที่ติดแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นขอให้รวยครับนี่ เอามานั่งแท่นไว้ครับ จะติดให้ไหมน้อ ไม้ต้นนี้มีสีแดงครับนี่ เอาดอกมาใส่ครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับพี่น้องครับ เป็นไม้จินตนาการครับ จะทำให้มันเป็นแฟนซีสวยๆนะครับ ต้นนี้ไม่รู้จะติดให้หรือเปล่า ไม่ได้งดน้ำนะครับนี่จะลองดูครับ นั่งแท่นด้วยกาวร้อนนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูไม้ที่เราเสียบยอดไว้ครับ หลังจากเสียบยอดติดแล้วนะครับ ก็ เอาเชือก หรือ เอายางรัดออกได้เลยนะครับ ถุงพลาสติกแล้วก็ยังครอบไว้อยู่ยังไม่ต้องเอาถุงพลาสติกออกนะครับ ครอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้พี่น้องเอาน้ำไปรดนะครับ ใส่น้ำได้เลย เดี๋ยวเราเอาถุงพลาสติกมา ครอบแล้วยางรัดครับ วันนี้พามาดูไม้ที่เสียบยอดเอาไว้ครับนี่ครับพี่น้องครับ ติดแล้วครับ ไม่ได้นั่งแท่นด้วยกาวนะครับนี่ใช้ยอดมาเสียบนะครับ หลังจากที่ติดแล้วก็ แกะยางออกได้เลยนะครับ แกะยางออกได้เลย ถุงพลาสติกก็ครอบไว้อย่างนี้ครับ นั่งแท่นก็ จะเสียบยอดหรือ นั่งแท่นด้วยกาวร้อนนะครับทุก7 วันนะครับ ถ้ามีน้ำข้างในนะครับไอ้น้ำนะครับ พี่น้องต้องมา แกะยางรัดออกนะครับ เพื่อให้น้ำมันระบายออกไปนะครับไม่งั้นน่ะ น้ำมันจะโดนกิ่งที่เราไปนั่งแท่นหรือไปเสียบยอดนะครับมันก็จะทำให้ กิ่งที่เราไปใช้น่ะ ใช้ในการนั่งแท่นเน่าเสียหายนะครับ การนั่งแท่นก็ อยากให้ดีต้องงดน้ำนะครับงดน้ำ ให้แห้งนะครับ ให้ดินแห้งนะครับผม อย่างต้นนี้ก็ ติดแล้วครับนี่ ยางรัด ก็เอาออกไปเลย หรือจะรัดไว้เหมือนเดิมแต่ไม่ต้องไปแน่นนะครับครอบไว้เหมือนเราครอบไว้ครับนี่สามารถดึงขึ้นดึงออกได้ครับนี่ นะครับ ดึงได้ครับนี่ ครอบไว้ครับ แล้วเอาน้ำมารดเลยครับนี่เอาน้ำเทราดลงไปเลยนะครับ เนี่ย เวลานั่งแท่นเสร็จแล้วนะครับ เมื่อมีใบออกมาแล้ว ครับ แตกยอดใหม่แล้วก็รดน้ำได้เลยนะครับ นี่ก็จะมาปลูกไม้ด้วยนะครับ เป็นไม้สีครับ ไม้สี เมื่อกี้ตัดเอาไปกิ่งหนึ่งครับนี่ ตัดเอาไปครับขอให้รวยนะครับ ขอให้รวยและเฟอร์รารี่นะครับอยู่ด้วยกันนะครับไม้มันต้นเล็ก ต้นเล็ก จะเลี้ยงก่อน จะปลูกลงใหม่ครับ แล้วก็จะเปลี่ยนดินให้นี่ด้วยนะครับผม ไม้มีอยู่กิ่งเดียวครับนี่ซื้อมานะครับที่แรกจะเอาทำสายพันธุ์ ต้นเขาเน่าไปแล้วครับ ได้กิ่งเดียวครับนี่ ก็เลยมานั่งแท่น ติดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนดินให้เขานะครับนี่สำหรับไม้ต้นนี้ครับ เปลี่ยนดิน การเปลี่ยนดินก็งดน้ำไปนะครับอันนี้ผมเอา วางไว้โดนฝนเปียก งดน้ำแห้งๆครับ เวลาเราเปลี่ยนดินมันจะง่ายนะครับนี่ ดึงออกมาก็จะเป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัวนี้ผมก็จะไว้ทำพันธุ์ครับ กลัวไม่มีไม้ ถ้าเราปล่อยให้ดินแห้งครับนี่ เราก็จะเปลี่ยนง่ายนะครับ เปลี่ยนง่าย ดินไม่แตกออกจากกันนะครับนี่จับกันเป็นก้อนเหมือนเดิมครับนี่ เปลี่ยนดินเสร็จก็จะมาแต่งราก นิดนึงนะครับ เป็นรากตะขาบนะครับนี่ทำมาไว้ครับ รากตะขาบ ก่อนการนั่งแท่นอยากให้ติดดีต้องงดน้ำนะครับ งดน้ำไปเลยนะครับ จะนั่งแท่นหรือเสียบยอดนะครับ งดน้ำไปเลยนะครับ ทุก7 วัน เราต้องไปดูไม้เรานะครับ ไปดูไม้ เพราะว่า ถุงพลาสติกเวลาเรารัดไว้นะครับ น้ำจะอยู่ข้างในนะครับน้ำจะขังไว้นะครับ เราต้องไปดูนะครับ7 วันนะครับ ก็วางไว้ใน ร่มนะครับ แสงแดด ลำไรลำไรนะครับ ไม่ต้องแดดแรงนะครับ แต่ก็ต้องมีแดดมั่งนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนดินชวนชมนะครับ มะพร้าวสับใหญ่ลองไปเลยถ้าเรามีนะครับ ถ้าเราไม่มีอยากลองก้นกระถาง แต่ไม่มีมะพร้าวสับ แนะนำให้ใช้ถ่านหุงข้าวนะครับ ง่ายดีครับ ใช้ถ่านเลยครับพี่น้องครับหรือไม่ก็ ก้นกระถางมันใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็ไปซื้อ นี่ตาข่ายแบบนี้นะครับนี่ ร้าน20 บาทก็มีครับนี่ ม้วนละ100 กว่าบาท ซื้อมา เอาไปลองก้นกระถางนะครับ เวลาเรา เอาดินใส่กระถางนะครับ เขาจะได้ ไม่ร่วงออกจากกระถางจนหมดนะครับนี่ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับนี่ กระถางผมใหญ่นะครับ เปลืองดิน ดินเปลืองหน่อยครับ ผมใช้กระถาง12 นิ้วนะครับ กระถางผมใช้12 นิ้ว ไซส์เดียวเลย ไซส์เล็กก็มีครับไซส์เล็ก แต่ผมไม่ใช้ละ จะเอาไว้เพาะพันธุ์ไม้ครับไซส์เล็ก กระถางใหญ่ รากเดินดีครับ ไม้คู่ครับนี่ ต้นนี้กิ่งนี้ฟอร์รี่ครับนี่กิ่งฟอร์รี่นะครับ ต้นนี้ขอให้รวยครับ ขอให้รวย จะเอาออกมาดูครับ ว่ารากจะเป็นยังไงครับต้นนี้ นี่ครับ เวลาเปลี่ยนกระถางนะครับเปลี่ยนดินให้ชวนชมงดน้ำแบบนี้นะครับเนี่ย เวลาเรายกออกมา ดินเขาจะไม่แตกกันนะครับ เขาจะเกาะกันอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ ยกออกมาก็วางเลยนะครับ ก่อนการ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางครับงดน้ำนะครับงดน้ำพี่น้องต้องงดน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ต้องงด ปล่อยมันเลย ดินมันจะแตกออกจากรากนะครับ ไม้มันจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ พี่น้องต้องงดน้ำนะครับงดน้ำมันไม่ตายครับ ก็บอกเรื่อยๆแหละ ไม่ต้องไปสนใจพี่น้อง ให้มันตายยากครับชวนชม นี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับ ก่อนเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางก็แนะนำให้ งดน้ำนะครับงดน้ำ หลังจากเปลี่ยนดินเสร็จก็ ตอนเย็นแล้วก็รดน้ำเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อากาศร้อน อย่าเอาน้ำไปรดต้นชวนชมนะครับ อากาศร้อน อย่าเลยเชียวนะครับ ถ้าเราเอาน้ำไปใส่เวลาต้นชวนชมร้อนๆนะครับ ต้นเขาจะนิ่มนะครับนิ่ม อากาศร้อนแดดเผาอยู่นะครับ ต้นจะนิ่ม ไม้จะเน่าเสียนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ก็มาแนะนำวิธีดูแลนะครับวิธีดูแลนะครับผม สำหรับ การเสียบยอด หรือการนั่งแท่นนะครับ ตัวนี้เป็นต้นนี้เสียบยอดนะครับนี่ ผมจะตัด ยางยืดออกนะครับ จะตัดออกให้พี่น้องดูนะครับ ถ้าเราตัดแล้ว ถุงพลาสติกเราต้องวางไว้อยู่อย่างนี้ก่อนนะครับเวลารดน้ำก็รดลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องมา ฉีดใส่ใบหรือรดใส่ใบนะครับ เพราะว่าเขายังไม่แข็งแรง เราแค่ เปิดอากาศ ให้ถ่ายเทครับผมจะเปิดให้ดูนะครับนี่ ติดแล้วอย่าเพิ่งไปแกะตัวนี้นะครับนี่ รอให้แผลเขา หายดีก่อนนะครับนี่ให้เขาสนิทกันดีๆนะครับ มันเป็นการเสียบยอดนะครับนี่ ผ่าลงไปเหมือนตัว V นะครับ เป็นตัว V นะครับเอายอดมาเสียบ ติดแล้วนะครับ เราจะดูแล ให้ยังไงให้เขารอดแค่นั้นเอง ตัวนี้ก็ เอาออกแดด เข้าไว้ก่อนครับเหมือนฝนจะตก เอาออกแดดได้เลยนะครับ ยังไม่เปิด แล้วก็รัด เอายางรัดไว้ก่อน นี่ครับ คุมไว้เฉยนะครับนี่ไม่ได้รัดแน่นนะครับแค่คุมไว้นะครับ เวลารดน้ำนะ น้ำจะไม่โดนนะครับ รดน้ำรากอย่างเดียว นะครับผม วันนี้ก็พามาดู เรื่องของการดูแลไม้หลังจากนั่งแท่นเสียบยอดติดแล้วนะครับ แล้วก็มีวิธีการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ดูด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็จะไปใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ย นี่จะพาไปดูปุ๋ยนะครับ ไม้ในจินตนาการครับ ดอกสีแดง นี่ครับ ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ